เรามาดูข้อนี้กันนะครับข้อนี้เนี่ยเป็นเรื่องเฮสโลก็คือกฎของเฮสอีกแล้วใช่ปะกฎของเฮสเหมือนเดิมก็คือถ้าเรากลับสมการเราจะกลับเดลต้าใช่ไหมแต่ถ้าสมมติว่าเราคูณเลขคูณด้วยถ้าเราหารเลขหารเดลต้าด้วยถ้าเรารวมสมการก็รวมค่าเดลต้าด้วยทีนี้ดูข้อนี้เร็ว ข้อนี้เขาบอกว่าให้หาเดลต้าเอชของปฏิกิริยานี้ที่รักเราก็ดูก่อนนี่คือสิ่งที่เราอยากได้ใช่ไหมเนี่ยสมการนี้เราอยากนะได้ะะพี่ได้เท่าไหร่นะคะพี่ได้เท่าไหร่ข้อนี้ได้เท่าไหร่ได้ลบหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ได้ปะได้ค่ะเก่งมากใครได้ลบหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์เก่งมากนะครับอ่าแต่เดี๋ยวเรามาเฉลยข้อนี้กัน ทีนี้เริ่มหนูอยากได้นี่คือสิ่งที่อยากได้ใช่ไหมอยากได้2 Nh 3พี่เซตสมการนี้เป็นสมการที่1อันนี้สมการที่1อันนี้สมการที่2อันนี้สมการที่3โอเคพี่เซตตัวนี้เป็นสมการที่1อ่ะเราอยากได้2 Nh 3เนี่ยสมการไหนมี Nh 3ก่อนมี Nh 3ก่อนเร็วๆ สมการไหนสมการไหนโลกสมการที่1ใช่ไหมหนึ่ <1. S 1> อ่าดีมากสมการที่ 1. แ,1แต่ว่าอยากได้ 2, 2> แต่มี4เพราะฉะนั้นสอบมการที่1เอาไปทําอะไรหาร2หาร2ง,ง,ง่ายๆอ่าหาร2องแล้วเขียนใหม่หน่อยกันเมืนนะเอาเบอร์หนึไปหาร2อ่าหารสอง,อสองปุ๊บพี่จะได้ 2NH3 บวกสส่วนสหนู สามส่วนสหนูก,ก็เปลี่ยนมันไปเลยลูก1.5ลูก3าส่วนสเป็น1.5 O2 ลูกไปเป็นเอา2หารใช่ไหมเป็น N2 ลูกบวก3 H2O นาะหาร2ตลอดนะเดลต้า H ต้องหาร2ด้วยแต่เดี๋ยวกดทีหลังโอเคปะหาร2ติดไว้อย่างนี้เลยจ้าติดเอาไว้เลยจ้าเดี๋ยวกดทีหลังจะกดลดเดียวะอะตัวนี้พี่ให้เป็น สมการที่4แล้วหนูกาเบอร์1ทิ้งไปเลยเดี๋ยวงงเบอร์1นึ่ทำแล้วเลิกไม่ใช่ละต่อไปอ่ะทีนี้แอบไฮไลท์หยิบปากกาไฮไลท์ขึ้นมาเราได้แล้วนะ2 N h 3นใะ้นะอยากได้ทางซ้ายนี่อยากได้ทางซ้ายอ่ะต่อไปต่อไปเรามีนี่เราอยากได้ N2 O ตรงนี้ แต่เรามีเราเมียงเนี่ยเฮ้ยมีแล้วเรามีเหมือนกันเลยฝั่งเดียวกันเลยเราอยากได้3แต่เรามีแค่เลขอะไรเนี่ยแค่1สมการที่2ทําอะไรเลยคูณ3คูณ3เก่งมากอะสมการที่2เอาไปคูณ3ก็เอาไปคูณ3ก็เขียนใหม่สมการที่2เอาไปคูณ3เพื่อความปลอดภัยในชีวิตคูณแล้วเขียนใหม่เป็น3 N2 o โ บวก 3H2 ไปเป็น 3N2 บวก 3H2O เดลต้ H, o, H นะคูณ3ด้วยนะคูณที่สมการคูณด้วยนะจ๊ะคูณด้วยก็จะได้สมการที่5พอเราทำสมการที่2เสร็จกาทิ้งเหมือเดิมกาทิ้งไม่ใช้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราเผลอไปใช้ โอเคทีนี้เราอยากได้ 3n 2o มีแล้วจ้ามีแล้วจ้าอันนี้มีแล้วเนาะอันนี้มีแล้วต่อไปเราอยากได้ 4n ตรงนี้แต่แอบ,บดูนิดนึงเฮ้ยตรงนี้มันก็มี n ตรงนี้มันก็มี n ถ้ารวมกันเนี่ยได้ 4n พอดีเลยไหมถูกปะถ้ารวมกันมึงได้ 4n พอดีเลยเดี๋ยวอาจจะต้องรวมกันแหละอาคิดไว้ในใจก่อนทีนี้สังเกต เฮ้ยเองอยากได้แค่3ามน้ำหูแต่มีกี่น้ำมีสามน้ำสามน้ำมีน้ำเยอะมากเราต้องทำให้มันเหลือแค่สามน้ำตรงนี้เพราะเราอยากได้แค่3น้ำดังนั้นเราต้องกำจัดส่วนเกินเราอยากได้แค่สามน้ำถูกไหมสีฟ้าคือสิ่งที่เราอยากได้เราอยากได้4 n ถ้าเรารวม2สมการนี้เข้าด้วยกันเราจะได้ 4N ถูกปะทีนี้มันก็มีส่วนเกิน นี่คือส่วนเกิน O2 คือส่วนเกิน H ก็คือส่วนเกินนี่ก็ละนี่ก็ส่วนเกินเราต้องกำจัดส่วนเกินกำจัดส่วนเกินโดยทำไงต้องหาตัวมาช่วยไหมเราต้องหาตัวมาช่วยสมการที่จะมาช่วยได้ก็คืออ e ีเบอร์3แต่ว่าสังเกตเราจะกำจัดน้ำคิดง่ายๆเราจะกำจัด3น้ำแต่หนูมีน้ำอยู่ฝั่งเนี้ยหนูจะกำจัดได้ไหม ไม่ได้ถูกไหมเพราะว่าเดี๋ยวหนูต้องรวมกันแลวให้มันตัดกันดังนั้นเราจะต้องทําไมนะเราจะต้องกลับฝั่งสมการนี้เพราะอะไรเพราะถ้าสมมติเราเอาไปรวมกันเลยมันก็จะบวกกันเป็นสี่น้ำไม่ได้แล้วเราต้องกลับสมการโอเคทีนี้เองจะกําจัดกี่น้ำนะจะกําจัดออก3จะกําจัดออก3แต่ตอนนี้มี1สมการที่3เลยต้องทําอะไรบ้างครับ สมการที่3ครับเราก็เลยต้องทำอะไรบ้างนะสเต็ปหนึ่งเราทำอะไรก่อนนะกับสมการดีมากลบกับสมการกับเสร็จแล้วเราก็คูณสามให้เขาไปเลยแบบว่าทํารวดเดียวโอเคกับสมการต้องกับค่าเดลต้าเอคูณเลขที่สมการต้องคูณด้วยดังนั้นพี่กับสมการก่อนอ่ะกับสมการปุ๊บเราจะได้ h p o o ทางซ้ายก่อนไปเป็น H 2บวกกับ1ส่วน2 O 2ก่อนใช่ไหมทีนี้อันนี้เราแค่กลับสมการสเต็ปต่อไปเราต้องคูณเลขเข้าไปอ่ะ1น้ํา้ำคูณ3ก็ได้เท่าไหร่3อ่ะต่อไปไฮโดรเจนคูณเข้าไปก็เป็น3ต่อไป1ส่วน2 O 2กลับสมการปุ๊บ1นส่วน2 O 2คูณ3เข้าไปได้3ส่วน2 3ส่วน2คิดง่ายๆ3ส่วน2ก็คือเลขอะไรพอดี 1.5พอดีใช่ไหมจ๊ะถูกไหมครับถูกไหมเพราะฉะนั้นคูณเข้าไปเนี่ยก็ได้1.5พอดีพอดีอ่าแต่เดลต้าเเมื่อกี้เรากลับสมการปุ๊บจากตอนแรกสมการเป็นลบก็ต้องแปลงล่างเป็นอะไรลูกกลับเครื่องหมายเป็นบวกอ่าบวก2 8 5แแล้วเมื่อกี้เราทำอะไรอกีกเราคูณ3ใช่ไหมคูณเข้าไปอีกคูณเข้าไปที่สมการเราก็จะได้สมการที่6 ปรากฏว่าอพอได้สมการที่6ปุ๊บอันเก่าไม่ใช่แล้วกาทิ้งอันเก่านะครับไม่ใช้แล้วนะครับกาทิ้งไปเลยนะครับอันเก่านะครับไม่ใช้นะครับกาทิ้งไปเลยอ่ากาทิ้งไปเลยนะครับอ่ะทีนี้พอเรากาทิ้งเสร็จปุ๊บได้และน้องคราวนี้ถ้าน้องเอาเบอร์4ี่บวกหบวก6 เราจะตัดกันได้พอดีแป๊ะเลยสังเกตอันนี้3 3 H 2 o ตัดจึบ3 H 2 o ใช่ไหมต่อไป1 5 O 2ตัด1 5 O 2ต่อไป3 H 2ตัด3 H 2บวกกันบวกกรนเพราะฉะนั้นเมื่อเรานำเบอร์4ใช่ไหมบวกเบอร์5และบวกเบอร์6ที่รัก เราจะได้ 2NH3 บวก 3N2O ไปเป็น1บวก3เป็น4เป็น 4N2 2> แล้วก็บวกกับ 3H2O เป๊ะๆใช่ไหมจ๊ะบวกกับ 3H2O เป๊ะๆค่าเดลต้า h ต้องนำมาบวกกันเพราะฉะนั้นเดลต้า h ของหนูหนูก็จับมารวมกันไปเลยโลกทีนี้ เดลต้าเของเรามีอะไรบ้างอะเปิดวงเล็บเลยเปิดวงเล็บวงเล็บแรกเปละหนลบหนึ่งห้าสามสองลบหนึ่งห้าใช่ไหมเอาไปหารสองเดี๋ยวเรากดเครื่องคิดเลขบวกกับวงเล็บลบสามที่คูณ3โอเคบวกกับอะไรโลกบวกกับเมื่อกี้นี้เป็นอะไรนะ บวก285.9ที่คูณ3เมื่อกี้เรากลับแล้วนะเครื่องหมายอ่าเราก็จะได้เลขคำตอบสุดท้ายมามาช่วยคิดเลขกดเลขโทกกดเลขโชเครื่องคิดเลขเราเฟี้ยวมากเครื่องคิดเลขเราเฟี้ยวเพราะฉะนั้นอ่ะเวลากดนี่ดูเวลากดใส่วงเล็บด้วยจะได้ไม่พังนี่กดปุ๊บเศษส่วนปุ๊บ ลบหนสาจิ้มลงไปข้างล่างเนี่ยจิ้มลงไปข้างล่างสองใส่วงเล็บด้วยอย่าลืมกันพลาดใส่วงเล็บบวกกับลบ 3, 6, 4 7วงเล็บปิดอย่าลืมใส่วงเล็บบวกกับ285.9 285.9คูณ3ใช่ไหม285.9ที่คูณ3 อ่ะอันนี้คูณ3ด้วยนะอย่าลืมนะปรากฏว่าได้ลบ1 0 1 0ใช่ไหมตัวนี้ใช่ปะลบ1 0 1่ะ1 0เนาะก็คือลบ1 0 1คูณ10กำลัง3ใช่ปะลบ1 0 1่ะแต่ทำให้อยู่ในรูปสัญญากรนิดนึงก็ได้ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะได้ในหน่วยกิโลจูลเป็นคำตอบสุดท้ายอ่าอันนี้ก็จะเป็น เรื่องเทอร์โมง่ายๆนะครับเทอร์โมง่ายๆในเรื่องกฎของเฮสนะจ๊ะ,ะทีนี้เราไปต่อเนาะ,ะเดี๋ยวเราไปต่อเนาะทันใช่ไหมครับทันใช่ไหมครับทันกฎหนึ่งเลยนะครับทันใช่ไหมลูกทันกดหนึ่งนะครับทันกดหนึ่งนะครับโอเคอุยมีคนได้แล้วดีใจมากๆเลย มีคนคิดได้แล้วนะครับเก่งมากนะครับ